นิยมมา ร่วมก่อเจดีย์ ปฐมจักรพรรดิ ถวายครูบาอาจารย์ ถวาย เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา นี่เป็นชาวบ้านหมุ้น นี่เทบันได เดี๋ยวโยมรอแก่ๆเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู เป็น ถ่ายวิดีโอไว้นะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้
กันหนาวน้องเจ๋ง มาจับไปจับก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวโยม ขอพระผงมาใส่ใส่ฐานหน่อย เอ๊ะใส่ฐานไม่ดีนะคนเหยียบเนาะ
โอ้มาได้
อืมอืม
ผ้ามาใส่ได้
ไป หมอยนะกันแต่หมอน ข้ากล้วยแล้วนั้นไม่เดียว ไปกล้วยนะนะสีปั้นเองกล้วยนั่นปั้น มานี่นะสวนไปนะ โอ้นี่อ่ะ อืม ไปกล้วยไข่
เป็นหอยอยู่
ข้าวโพดก็เอา
เนี่ย จริงๆก่อ ก่อบันไดน่าจะสวดมนต์คุยเรื่องข้าวโพด
โอ้ไรใด สวดมนต์นะ
น่าจะสวดมนต์เลยคุยเรื่องข้าวโพดกันซะแล้ว
เรื่องข้าวโพดนี่แหละจ้าล่ะ
ดีแล้วเอาข้าวโพดจะได้งอกดี อืม พระก็กินเหมือนกันแหละข้าวโพดอ่ะ พระก็ก็ได้กินด้วย
เดี๋ยวถ้าข้าวโพดมาได้ตั้งเราเดียวเลยเนาะ
ไม่มัน